น้องเณรทั้งห้ารูป รูปที่หนึ่งคือสามเณรก้อง ชื่อจริงนามสกุลอะไรครับ อ่าชัชวาลพอพอกพูน อ้าวรูปที่สองสามเณรหมี
มาครับ
เณรมาร์ค ชื่อจริงนามสกุลจริงฮะ
ธนวัฒน์สุพรรณดีครับ ธนวัฒน์สุพรรณดี
ธนวัฒน์สุพรรณดี อายุเท่าไหร่ครับ
สอง
สิบสอง สามเณรชัยพัฒน์ ธีรพัฒน์สมหวังอายุ สิบสาม สามเณร
สามเณรมนัสชัยปัญญาวัน
มนัสชัยปัญญาวันอายุ สิบสาม มาจากจังหวัดเลยอันนี้มาจากจังหวัดไหนนะ อุดร อุดร กรุงเทพ อ่าสามเณร
สามเณร มนัสชัยใจเกษมครับ
มนัสชัย
ปะครับ
ฮะ
ปะนะชัยครับ
ปณชัยใจเกษม มาจากอุดร บันดุงนะ โอเค สู้ไหม
สู้ครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
เรียนไหม
เรียนครับ ขยันครับ
ขยันไหม
ขยันครับ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงสถาปนาอุปถัมภ์บำรุงน้องเณรก็จะเป็น ลูกเณรในพระเจ้าแผ่นดินเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มีเณรสักกี่รูปมีเด็กสักกี่รูปในประเทศนี้จะมีบุญเหมือนกับลูกเณร ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีแล้วโอกาสอย่างนี้ไม่มีนะครับ เณรตั้งใจเรียนตรงเวลาขยัน ขออย่างเดียวคือ น้องเณร ขออย่างเดียว อย่าโกหกอย่านอนตื่นสาย อย่ากักตุน อย่าขโมย มีแค่นี้ นอกนั้น กติกาเขาจะเป็นคนดูแลสามเณรให้เป็นคนถูกขัดเกลา การประนมมือ การกินการเดินการนอน เสื้อผ้าอาภรณ์สบงจีวร ทางวัดจะดูแล ครูบาอาจารย์จะดูแลอย่างใกล้ชิดเลยลูกเณรจะเป็นคนดีเป็นเกียรติยศเป็นศักดิ์ศรีของ วงศกุลของพ่อแม่ ของหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดของเราที่มา และเป็นเกียรติศักดิ์ศรีของ วิทยาลัยของในหลวง นะครับขอให้ลูกเณร ตั้งใจวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์วันฉัตรมงคลสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกเณรจะได้เดินเข้าไป สู่ ร่มฉัตรร่มชัยของ ในหลวงรัชกาลที่สิบเข้าใจไหม นะครับหลวงปู่ก็ขออำนวยพรให้ลูกเณรทุกรูป ประสบความสำเร็จ มีกำลังใจอย่าท้ออย่าถอย ให้มีกำลังใจในการสร้างเนื้อสร้างตัวศึกษาเล่าเรียนเป็นกำลังของพระพุทธศาสนาเป็นศาสนทายาทที่ดีสืบไป ขออนุโมทนาบุญ